มาลุยงานนำกันเด้อค่ะ อันนี้คืองานสาวโอเล่นะคะ ทีมงานเสี่ยเขียวค่ะพี่น้อง อันนี้ตอกเสานะคะ รถคันนี้ตอกเสา อันนี้ตอกคลิปท้ายพี่น้อง มันเป็นโรงงานนะคะ อันนี้อยู่เขตสมุทรสาครค่ะพี่น้องค่ะ ผลโรงงานที่เพิ่นเฮ็ดแล้วก็หลายนะคะ เป็นโรงงานสมุทรสาครค่ะ แดดฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนแฮงค่ะพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ